สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาอัปเดตราคาไม้ด่างนะครับผมซึ่งตอนนี้ ราคาไม้ด่างของเราเนี่ยก็ถือว่า ราคาเริ่มทรงตัวนะครับผมก็มีหลายๆราคานะครับตั้งแต่ราคา หลัก พันหลักหมื่นหลักร้อยนะครับผม แต่กับผมตอนนี้ผมจะเอามาตัวอย่างแค่บางส่วนนะครับผมอ่ะเริ่มต้นเลย ต้นแรกนะครับผม ฟิโลเดนดอน กุ้งด่างนะครับผมก็คือตัวก้ามกุ้งด่างเนี่ย ราคาตอนนี้นะครับผมจะอยู่ที่ ถ้าเป็นใบวางข้อนะครับผมใบวางข้อจะอยู่ที่ประมาณ ขึ้นอยู่กับความสวยนะครับผมแต่เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สี่ห้าพัน ขึ้นเป็นต้นไปนะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นไม้ยอดนะครับผมไม้ยอดสามใบนะครับผม ก็จะเฉลี่ยตกอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน นะครับผมต่อใบนะครับผม ก็สรุปยอดนั้นก็อยู่ประมาณหมื่นถึงหมื่นต้นๆนะครับผมอ่า ต่อมานะครับผม ฟิโลเดนดอนเอ้ยผมแมน อ่าภูระเบิดนะครับผมภูระเบิดภูระเบิดนะครับผมตอนนี้จะตกอยู่ที่ประมาณถ้าเป็นใบวางข้อใบเดียวนะครับ ภูระเบิดจะตกอยู่ที่ประมาณ สองพัน บวกลบนะครับผม ถ้าเป็นไม้ตัดสดก็อยู่พันกว่าบาทนะครับผมแต่ถ้าใบที่เป็นเริ่มแทงหน่อไปแล้วนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทนะครับผม อ่าแต่ถ้าเริ่มมีใบอย่างนี้มาแล้วนะครับผม ก็เพิ่มไปอีกใบละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม ถึง สองพัน บาท อ่าต้องขอโทษด้วยผมเพิ่งกินน้ำมาเมื่อกี้แก้วบักใหญ่เลย <laughs> อ่ะต่อมานะครับผม ก็จะเป็นหูช้างด่างเหลืองนะครับผมตัวนี้เป็น ไม้ตัวที่ แม่ด่างนะครับแต่ได้ลูกเขียวนะครับผม ตัวนี้ถ้าเป็นสายลุ้นด่างนะครับผมตัวลูกอ่า ช้างด่างเหลืองนะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน บาทแล้วแต่ไซส์นะครับผมแต่ไซส์นี้ก็อยู่ประมาณพัน ถึง สองพัน นะครับผมไซส์นี้ หรือว่าอาจจะได้แพงกว่านี้นะครับผมผมจะตีต่ำๆนะครับส่วนตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สามสี่ พันนะครับผมว่ากันไปนะครับ แต่ถ้าเริ่มมีติดเหลืองติดอะไรเล็กน้อยก็ราคาเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็กวักพระพรหมแม่ด่างนะครับผมกวักพระพรหมแม่ด่างอย่างพวกเนี้ย ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามพัน บาทนะครับ กวักพระพรหมลุ้นด่างนะครับผมกวักพระพรหมลุ้นด่างแต่ ท่านที่ซื้อไม้ลุ้นด่างเนี่ยผมแนะนำว่า อยากให้ขอรายละเอียดรายละเอียดเกี่ยวกับว่าเขามีคลิปวิดีโอตอนแยกไหมหรือว่า มีถ่ายรูปตอนก่อนแยกไหมนะครับว่าเป็นต้นนี้หรือเปล่านะครับผม อ่าก็คืออยู่ประมาณนี้นะครับผมกวักพระพรหมรุ่นด่าง สองถึงสามพัน บาทนะครับ แล้วก็ อ่าตัวต้นแม่นะครับผมตัวกวักพระพรหม ถ้า ถ้าตัวสวยๆเนี่ยยังยังไม่ตั้งแม่นะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณไซส์ละ หนึ่งหมื่นถึงหมื่นห้านะครับผมแต่ถ้าไซส์นี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงสามหมื่น บาทก็น่าจะจะได้นะครับผม ต่อมานะครับ อ่า Philodendron Burle Marx นะครับผม ตัว Burle Marx เนี่ยถ้าเป็นฟอร์มตั้งแม่นะครับผมกระถางแบบเนี้ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน หกพัน บาทนะครับผม ตอนนี้ก็ราคาก็ ถามว่าลงไหมก็ขึ้นอยู่กับความสวยงามของต้นไม้นะครับผม เพราะว่า อ่าต้นไม้บางต้นความสวยงามไม่เท่ากันนะครับเราก็ ต้องดูก่อนว่าความสวยงามต้นนั้นเป็นยังไงเขียวเยอะไหมด่างเยอะไหมนะครับผม แต่ถ้าต้นเนี้ยเห็นไหมครับ กอใหญ่ก็จริงแต่เขียวเยอะก็ราคาไม่ค่อยแรงนะครับผมส่วนต้นที่เขาขายตามตลาดนะครับผม โอ้ยห่อน <laughs> อย่างประมาณต้นแบบเนี้ย ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับผม อ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับผมตัว Burle Marx นะครับกระถางประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าผมเพิ่งตัดชำ เห็นไหมครับเลี้ยงเลยผมไม่ได้เข้าตู้อบ ตู้อบเต็มนะครับ <laughs> แล้วก็ อ่ะดูฝั่งนี้ดีกว่าครับ อ่ะ กระถางแบบนี้นะครับผม Burle Marx จะอยู่ที่ประมาณพันห้า พันห้าถึงสองพัน สองพันห้าร้อยก็น่าจะได้อยู่นะครับผม แต่ถ้าอ่ะใบเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับผมน่าจะอยู่ประมาณหนึ่งพัน หนึ่งพันบวกลบนะครับผมนี่ไซส์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> อันนี้ เป็น Philo Philo Red Emerald นะครับผมไซส์นี้ ไซส์นี้น่าจะอยู่ประมาณ สี่พัน บวกลบนะครับผม ตัวนี้เป็นไม้ยอดนะครับผมไม้ยอด สามถึงสี่พันดีกว่าผมตีไปประมาณนี้ดีกว่าครับขึ้นอยู่กับลายเนาะอ่า แล้วก็มา เดี๋ยวคร่าวๆคร่าวๆนะครับ <coughs> เพราะว่าโอ้แดดแรงมาก <coughs> แต่ถ้าเป็นไม้ประเภทนี้อ่าครับเป็นตัวนี้ก็เป็น Philo เหมือนกัน Philo Red Emerald นะครับผมตัวนี้ <coughs> ตัวนี้เป็นตอนะครับตัวนี้ไม่ได้ขาย <coughs> อ่ะต่อมาต่อมา ถ้าเป็น <coughs> ไซส์ประมาณนี้ครับผมไซส์ตั้งแม่แบบนี้ ไซส์ตั้งแม่แบบนี้ก็ตีไปนะครับผมใบละสี่ห้าพัน น่าจะได้นะครับผมใบละสี่ห้าพัน ใบด่างสักใบละพันสองพันนะครับผมก็ตีไปต้นนี้ก็อยู่ประมาณ สองหมื่นน่าจะได้นะครับผม <laughs> คร่าวๆคร่าวๆนะครับผม แล้วก็ ตัว โจเซ่บูโน่หรือว่าบางคนก็เรียกจอร์จบูโน่นะครับผม ไซส์นี้ก็อยู่ประมาณหกเจ็ดพันนะครับผมหรือว่า ประมาณแปดพัน แปดพัน แปดพันก็น่าจะได้นะครับตลาดตอนนี้ ก็ลองคำนวณไซส์ดูนะครับผมแต่ของผมคือ พอออกจากตู้อบมันคอตกนะครับ อ่า อ่ะฝั่งนี้เห็นไหมครับฝั่งนี้ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณหกพันนะครับห้าหกพัน โจเซ่บนโจเซ่โบโน่ครับห้าหกพันนะครับ อ่ะโอเค มาดูแลต้นต้นต่อไปนะครับโอเค อ่าถ้าเป็น ตระกูลมอนเตล่านะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้แบบด่างสลับนะครับผมถ้าเป็น half แบบนี้ half แบบนี้ต้นนี้จะน่าจะอยู่ประมาณ สามสี่พันนะครับสามสี่พันน่าจะได้นะครับ อ่า ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะอัปเดตราคาเฉยๆนะครับผม ก็ถ่ายโรงเรียนโรง โรงเรียนเดิมนะครับ <laughs> ของผมเอง อ่าฝั่งนี้ก็ อ่าถ้าเป็นตัวนี้เป็นไม้วางข้อถ้าเป็นวางข้อ ตัวหูช้างก็ขึ้นอยู่กับลายนะครับอย่างต้นนี้ก็เห็นไหมครับหน่อใหม่เริ่มมาแล้ว ถ้าต้นนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ สองสามพันสองสามพันน่าจะได้ แต่ถ้าตัวเนี้ยตัวเนี้ยเป็นไม้ยอดนะครับไม่มีความสามารถดึงเอาออกมานะครับก็น่าจะอยู่ ตอนนี้ลายดีนะครับลายดีมาก อ่าลายดีมาก ต้นนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณเป็นหมื่นนะครับ <coughs> เป็นหมื่น อ่าสำหรับท่านใดที่ซื้อ ต้นไม้ช่วงนี้ก็ลองเทียบราคาดูนะครับผมของผมก็ มีคร่าวๆนะครับผมจะพยายามอัปเดตให้ดูเกือบทุกต้นนะครับเพราะว่า ของผมไม่ได้มีทุกต้นนะครับ ส่วนมอนเตล่าอัลโบนะครับผม อัลโบนะครับอัลโบขึ้นอยู่กับลายนะครับ ก็ลายสวยๆตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณใบละ หกถึงเจ็ดพันบาทตีเป็นสักประมาณห้าถึงหก พันบาทดีกว่าครับต่อใบ แต่ถ้าเป็นไม้ยอดก็อยู่ที่ประมาณหมื่นถึงหมื่นห้าพันบาทนะครับผมขึ้นอยู่กับความสวยงาม แล้วก็ใบตัวนั้นอ่ะฉีกหรือยังหรือว่ายังไม่ฉีกนะครับผม อ่า แล้วก็มานะครับผมเดี๋ยวดูตัวนี้ แบบนี้ แต่ถ้าเป็น half แบบนี้นะครับผม half แบบนี้ ก็ตีไปเลยนะครับ อ่าต้นนี้ก็ ถ้า แบบฝั่งนี้นี่ครับเห็นไหมครับ ตัวเนี้ยเป็นไม้ฝั่งหนึ่งเขียวฝั่งหนึ่งด่างนะครับผมฝั่งนี้เขียวฝั่งนี้ด่าง ถ้าเป็นแบบเนี้ย ตีไปดีกว่าฝั่งซ้ายฝั่ง half นะครับก็ตีไปอยู่ประมาณ สี่พัน บาทนะครับผมฝั่งขวา ตีไปประมาณ สองพัน บาทนะครับ แต่ต้องนับรวมใบรวมยอดขายนะครับถ้าวางข้อขายก็ ค่อย คิดราคากันอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ถ้าแบบเนี้ย ถ้าเป็นยอดสามใบสามใบนะครับผมสามใบแบบนี้ สามใบใบใบนี้ด่างหนึ่งใบสองนี้ไม่ด่าง ก็ตีไปสักแปดพัน นะครับผม เพราะว่าถ้าถ้าความจริงอะผมอยากแนะนำให้แบบนี้ด่างสองแบบนี้เขียวหนึ่งดีกว่านะครับมันถึงจะได้ราคาดีกว่า อ่ะ ต่อมานะครับผม เศรษฐีวินสันด่างนะครับผมเศรษฐีวินสันด่างนะครับก็อยู่ที่ประมาณต้นละถ้าด่างน้อยแบบเนี้ย ไซส์นี้ก็น่าจะอยู่ประมาณพันบวกลบนะครับพันบวกลบ อ่า แต่ถ้าเหลือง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 แบบนี้นะครับผมน่าจะอยู่ประมาณ พันห้าร้อยถึงสองพันบาทนะครับผม ขึ้นอยู่กับลายนะครับถ้าลายดีก็ราคาดีไปอีกนะครับ <laughs> ต่อมาต่อมานะครับผม เงินไหลมาด่างเหลืองนะครับผม อันนี้เป็น ไม้บางข้อ เอ้ยมันอาจจะไม้บางข้อแหละครับผม อ่า ถ้าไซส์นี้กระถางนี้นะครับ ผมก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ใบละ <coughs> หนึ่งพันบาทนะครับผมหนึ่งพันบาทสามใบก็ ตอนนี้จะน่าจะได้สามพันถึงสามพันห้าร้อยบาทนะครับผม ถ้าเกินนี้ก็ ลองพิจารณาดูอีกรอบความใหญ่ความสวยนะครับผม ผมว่าน่าจะสามพันบวกลบกำลังดีนะครับ ถ้าขายตอนนี้นะ โอเค เริ่มเหนื่อยแล้วเหงื่อตกแล้ว <coughs> หูช้างไซส์ตั้งแม่นะครับไซส์ตั้งแม่ถ้าอยู่ไซส์นี้นะครับผม ถ้ามี <coughs> คนขายนะครับ ไซส์นี้ก็ ด่าง พอสมควรนะครับผมก็ไม่ได้ด่างเยอะ อ่ะใบใหม่ก็มาด่างด่างดีนะครับเห็นไหมครับด่างดี ก็ไซส์นี้ก็น่าอยู่ประมาณ น่าจะต่ำกว่าแสนนะครับต่ำกว่าแสนน่าจะได้นะครับ อ่ะ ก็ถ้าช่วงนี้ มันราคาไม้ลงอยู่นะครับพอสมควรอยู่แต่ก็ เป็นราคาที่ ผม รับได้พอสมควรนะครับ <laughs> อ่ะอย่างตัวนี้ อ่าออเลียนะครับออเลีย ออเลียตอนนี้ก็เฉลี่ยอยู่ที่ใบละหนึ่งหมื่นบาทนะครับหมื่นถึงหมื่นห้านะครับขึ้นอยู่กับ ลายความสวยงามนะครับผมแต่ก็ถ้าบางข้อลายด่างน้อยเหมือน เหมือนตัวเนี้ยด่างน้อยอยู่ ก็ตกใบละห้าหกพันก็มีนะครับผมห้าหกพันก็มี แต่ถ้า ต้นนี้ก็ตีไปนะครับ อ่า ถ้าไม้ยอดสามใบ หนึ่งใบ เอ้ยหนึ่งใบสองใบสามใบ ก็น่าจะได้อยู่สักสองหมื่นอยู่นะครับผมต้นนี้น่าจะได้อยู่สองหมื่นนะครับ อ่ะถ้านี้บอลเหลืองนะครับผม ส่วนบางข้อบางข้อก็ถ้าแบบนี้ก็ใบละหมื่นหมื่นขึ้นอยู่นะครับผมใบละหมื่นแบบนี้ก็ ใบละหมื่นบวกลบนี้หมื่นห้าอย่างเงี้ยหมื่นบวกลบนะครับผม ขึ้นอยู่กับว่าใบของ เราเนี่ยฉีกหรือว่าไม่ฉีกนะครับผมบอลเหลือง อ่า ต่อมาต่อมานะครับผม อ่ะเดี๋ยวดูตระกูลมอนดีกว่า ตระกูลมอนถ้าเป็นไทคอนนะครับผมไทคอนจะมีอยู่สองแบบนะครับ ไทคอนจะมีสายหูชิดนะครับผมกับสายหูธรรมดา ถ้าหูชิดนะครับแบบนี้ <coughs> ก็ตกอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยใบละสามสี่พันนะครับผม อย่างตัวนี้สี่ใบ สี่ใบก็น่าจะได้อยู่ประมาณ แปดพันถึงหนึ่งหมื่นบาทนะครับผม อ่าแต่ถ้า <coughs> เห็นไหมครับตัวนี้ สามใบสามใบแต่ใบใหญ่นะครับผม ก็ตีไปราคาเท่ากันนะครับแปดพันถึงหนึ่งหมื่นบาทเท่ากันนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นพวกกับผมไม่มีลายน้อยนะครับผมเพราะว่าไทคอนเนี่ยมันมีทั้งใบใบลายลายน้อยด้วยลายเยอะด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้น ต้องดูดีๆนะครับผมไม่ใช่จะแต่ละใบอะราคาเท่ากันหมดนะครับ <laughs> อ่ะ อย่างออโบออโบ อ่ะออโบแบบนี้นะครับผม ใบเล็กๆแบบเนี้ย <coughs> ลายดีก็จริงนะครับ แต่ใบมันยังเล็กอยู่ใบมันยังไม่ฉีกนะครับผมใบประมาณเนี้ย ถ้ายอดออกมาประมาณเนี้ยก็ตีไปละ อ่าสามสี่พันนะครับผมสามสี่พันต่อใบนะครับ ก็พิจารณาตามตามความสวยงามตาม ตามความพร้อมของไม้นะครับผมว่าแต่ละใบนั้นจะราคาเท่าไหร่นะครับ <coughs> ไม่ใช่ อ่า นี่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  อันนี้ครับใบเล็ก ใบเล็กๆอยู่เลย แบบนี้ก็ ให้ได้สักสามพันบวกลบนะครับผมแหม อย่างเช่นกระถางนี้กระถางนี้มี สามใบสามใบนะครับก็ แต่เป็นใบเล็กนะครับ ก็ตีไปสัก <coughs> อ่าห้าพันห้าพันต่อใบเอ้ยห้าพันดีกว่ากระถางนี่ สี่ถึงห้าพันนะครับกระถางนี่ ย้ำก่อนนะครับไม่ได้ขายไม่ได้ขายนะครับผม แค่อัปเดตราคาให้ฟังนะครับว่าตลาดช่วงเนี้ย ราคาไหนประมาณเท่าไหร่บ้างนะครับ จะได้เอาไปวางแผนเวลาจะซื้อต้นไม้ได้ถูกนะครับผม อ่า แต่ <coughs> ถ้าใบประมาณนี้นะครับ อ่าออโบใบประมาณเนี้ยด่างจัดประมาณเนี้ย <laughs> ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดแปดพันเจ็ดแปดพันน่าจะได้ครับผม อ่าเห็นไหมครับลายแบบนี้หายากนะครับแล้วก็ ลายด่างมันก็จะนิ่งด้วยนะครับผมไม่ค่อยออกมาขาวจั๊วแบบนี้ ถ้าขาวจั๊วมาแบบนี้ศูนย์บาทครับผมศูนย์บาทไว้ตัด เอาไว้ประกอบฉากนะครับ <laughs> แบบนี้ไม่ค่อยมีราคานะครับผมแต่มันก็มาเรื่อยๆนะครับผม อ่ะโอเค อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นไหลมาด่างเหลืองนะครับผม ก็ประมาณประมาณใบนี้ <coughs> ใบนี้นะครับผมใบนี้เริ่มแปลงร่างแล้วนะครับเริ่มแปลงร่างแล้ว หูช้างด่างเหลืองต้นเอ้ย เงินไหลมาด่างเหลืองต้นนี้ของผมเริ่มแปลงร่างแล้วนะครับถ้าใบนี้นะครับผมใบนี้ผมตีว่าอยู่ที่ประมาณ สามพัน สามพันบวกลบได้อยู่ สามพัน สามพันห้าอ่ะได้ สามพันบวกลบดีกว่า ถ้าใบนี้นะครับผม สองพันห้าถึงสามพันนะครับผม ถ้าใบนี้ อ่า ราคาลงไม่เป็นไรครับผมแต่เรามีปริมาณไม้เยอะพอสมควร ไหมครับ เห็นไหม ทะลุแล้ว <coughs> นี่ก็เริ่มแปลงร่างแล้วครับ โมจิโต้ผมมันไม่โดนแดด พอไม่โดนแดดปั๊บ ใบเขียวปัดเลย ก็ พวกนี้เป็นไม้ที่เดี๋ยวตัดชำตัดชำเวลาขายตัวอื่นเราเอาไว้แจกนะครับพวกนี้ ไม่จำเป็นต้องขายอย่างเดียวเราแจกได้นะครับผมเพราะว่า ไม้บางตัวเราทำจำนวนมาพอสมควรแล้วเราแจกได้นะครับ นี่เห็นไหม โมจิโต้นะครับผม โมจิโต้ถ้าอยากให้มันสวยนะครับต้องเลี้ยงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม อย่างตัวเนี้ยเอากลับไปตากแดด <coughs> เดี๋ยวลายก็มานะครับ <laughs> อ่ะ ต่อมาอ่ะสมมติว่าลายเหลืองใบแบบนี้นะครับใบแบบนี้ แบบนี้ก็อยู่ประมาณ สองพัน บวกลบนะครับ สองพัน บวกลบนะครับเออ หรือว่าใบ ด่างนี้แบบนี้แบบนี้ด่างน้อยๆแบบนี้นะครับไม่น้อยหรอก อันนี้ก็อยู่ประมาณ พันห้าร้อย บวกลบนะครับ พันห้าร้อย บวกลบ แต่ถ้าใบแบบนี้นะครับ พัน พันบวกลบดีกว่านะครับผมเพราะว่า ถ้าเป็นใบเขียวเลยเนี่ยใบเขียวแบบเนี้ย อ่าก็ตีไปอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยบวกลบนะครับผมห้าร้อยลบดีกว่า ขึ้นอยู่กับว่า ต้นนั้นอ่ะมียอดมีอะไรพร้อมแทงหรือยังข้อด่างข้ออะไรหรือยังนะครับผมเอ๊ะ มาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นโอกินาวะนะครับผม โอกินาวะถ้า สวยแล้วก็ลายดีแบบนี้นะครับผม ลายดีแบบนี้ก็ ผมตีไปนะครับผม น่าจะ เอ๊ะไม่รู้ถึงแสนไหมแต่ก็ ผมว่าต่ำแสนดีกว่าเจ็ดหมื่นถึงแสนดีกว่านะครับผม อ่าเจ็ดหมื่นถึงหนึ่งแสนนะครับไซส์นี้ ใหญ่นะครับนี่ไซส์ใหญ่นะครับไม่เล็กนะครับ ผมไม่เล็กนะครับ <laughs> อ่ะโอเค อ่า อันนี้จะเป็นไว้ไว้วิสาโอ้ยตัวนี้ไม่สวยไม่ตีราคาดีกว่า อ่ะตัวนี้ไม่สวย อันนี้ก็ไว้วิสา ตัวนี้ก็กำลังใหญ่นะครับผมแต่ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็ตีไปสักประมาณ ไม่เกินพันไม่เกินพันนะครับต้นนี้อ่ะไม่เกินพันดีกว่า <coughs> อ่าอันนี้ White Princess นะครับ White Princess ลายดีนะครับลายตัวนี้ White Princess เกือบจะเป็น marble เลยเห็นไหมครับเกือบจะเป็น marble เลยนะครับ ต้นนี้ก็ตีไปอยู่ประมาณ สามพัน บวกลบนะครับ สามพัน บวกลบแน่ตอนนี้คือ White Princess นะครับ แล้วก็ <coughs> นี่เอาใหม่ อันนี้ White Wizard White Wizard นะครับผม ตีไปอยู่ที่ประมาณ พันห้า บวกลบนะครับผมตัวนี้ตีไปประมาณ พันห้าร้อย บวกลบนะครับ โอเคอ่ะ อันนี้ก็ White Wizard เหมือนกัน <coughs> ตัวนี้ใหญ่เลยนะครับผมที่ไปประมาณ พันห้าร้อย ถึง สองพัน นะครับผม ตัดได้แล้วด้วย <laughs> ก็ผมจะนำเสนอต้นนี้ครับ เฮ้ยโอ้ยหนัก อ่ะโอเค ครับผม นี่ หลายหลายยอดเลยนะครับต้นนี้ หลายยอดเลย ถ้ามาประมาณเนี้ยเห็นไหมครับผมมันหลายยอดห้าหกยอดเลย ต้นนี้ ถ้าเป็นต้นตั้งแม่จริงๆอ่ะมันต้องแบบนี้นะครับผมแบบเนี้ย ขายสักหมื่นหนึ่งผมก็ยังเสียดายนะผมบอกตรงๆถ้าต้องขายจริงๆอ่ะหมื่นนึงผมก็ยังเสียดายเพราะว่า ต้นไซส์ประมาณเนี้ยมันแตกหน่อมันแตกมาเยอะเห็นไหมครับผมเยอะมาก ถ้าแตกมาจริงๆอู้ยอลังการงานสร้าง เพราะฉะนั้นก็ ถ้าตั้งแม่ เราต้องคิดดีๆครับผม อาจจะตัดลูกขายก็จริงแต่ก็คือ คำว่าเป็นแม่มัน มันบอกยากนะครับกว่ามันจะมา พุ่มใหญ่แล้วก็หลายยอดขนาดเนี้ยต้นนี้ไม่ต่ำกว่าสิบยอดนะครับต้องบอกเลย อ่ะ โอเคเดี๋ยวต้นต่อไปนะครับ อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ก็ White Princess นะครับ White Princess White Princess ไซส์นี้ก็อยู่ประมาณ สามพันถึงสี่พันนะครับผม สองสามยอดนะครับ White Princess แบบนี้ อ่า โอเค <coughs> อันนี้ก็จะเป็น อ่าพุชลูยักษ์นะครับผมเอ็กโคลิโตเอ็กโคลิโตกระถางนี้ก็อยู่ประมาณ สองพัน นะครับ สองพัน ได้อยู่ แต่ถ้าไซส์นี้ อ่า ไซส์นี้ก็อยู่ประมาณ สี่พัน นะครับใบละพันตีไปเลยใบละพันนะครับผม ใบละพันสี่พันก็กำลังดีนะครับผม สี่พันกำลังดี ต่อมาก็จะเป็น ใบเลื่อยนะครับผมใบเลื่อย ใบเลื่อยทรงนี้ก็อยู่ประมาณ <coughs> สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทถ้าเกินนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสวยความใหญ่ของน้องนะครับผม สองพัน บาทกำลังดีนะผมว่า แล้วก็เลมอนลาม เลมอนลาม กระถางนี้ก็ <coughs> ไซส์เนี่ย ไซส์เนี่ยประมาณ หนึ่งพัน บาท ไม่เกินพันนะครับ ส่วนตัวเนี้ย <coughs> เนี่ยประมาณ นี่ผมเทียบ โอ้ประมาณเมตรห้าสิบนะครับเมตรห้าสิบได้ เมตรห้าสิบได้นะครับตัวนี้ ผมว่าประมาณสองสามพันสองพันสองพันสองพันสวยกว่า เกินสามจะแพงไปนะครับสองพันน่าจะเลือดได้ สองพันได้นะครับผมแน่ <coughs> บอนกระดาษนะครับผมบอนกระดาษด่าง ลายสเปียสเปียแบบนี้นะครับผมลายกระจายกระจายแบบนี้เลย อ่านะครับผม อันนี้ข้อมี บอนกระดาษขึ้นอยู่กับว่าเขายกยอดหรือเปล่านะครับหรือว่ารื้อไข่หรือยังนะครับผม แต่ถ้าไซส์นี้ผมคิดว่า อ่า น่าจะอยู่ประมาณ หกพันถึงหนึ่งหมื่นบาทนะครับกำลังดีถ้าไซส์ประมาณนี้ครับหกพันถึงหนึ่งหมื่นบาทกำลังดีนะครับผม อ่า เห็นไหมครับผมมันสวยนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับลายด้วยนะครับผมไม่ใช่ลายไม่ดีจะเอาราคาแพงไม่ได้ถึงต้นใหญ่ก็ช่างนะครับผมไม่เกี่ยว เออ อ่ะ ปิดจบนะครับต้นปิดจบ <laughs> ก็ถ้าต้นราคาตัวนี้นะครับผมบอนกระดาษ ดำด่างนะครับผมไซส์ใหญ่มาก ใหญ่มากนะครับผมโคตรใหญ่เลย ใบใบใหญ่กว่าตัวผมอีกนะครับผม ใบใหญ่กว่าตัวผมอีกถ้าไซส์เนี้ย ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ สองถึงสามแสนนะครับผมสองถึงสามแสนน่าจะกำลังดี นะครับผมแต่ถ้า อยากซื้อของผมใครให้ผมห้าแสนมารับเลย <laughs> เดี๋ยวมีของแถมให้อีกนะครับผมห้าแสนนะครับ ห้าแสนตัวนี้ ถ้าใครซื้อกล้าขายนะครับห้าแสนอ่า ห้าแสนนะครับผมใหม่ๆครับเห็นไหม ใหม่ๆลายดีนะเห็นไหมครับ สเปียเลยเห็นไหมครับสเปียเลย อ่า แล้วก็ถ้าเป็นนอกจากตัวนี้ก็จะเป็น อ่าพวก อะไรนะเขาเรียกว่า นี่ครับผม หยกสยามหยกสยามต้นนี้ก็อยู่ประมาณสี่พัน สามสี่พันนะครับ แบบนี้ใหญ่นะครับผมพร้อมให้ลูกให้หน่อแล้วนะครับ การส่งก็อยู่ประมาณ สองพันนะครับผมพันกว่าสองพันนะราคาพันกว่าสองพันนะครับ นี่ ภูระเบิดภูระเบิดก็อันนี้ผมเพิ่งตัดมา ตัดมาสัปดาห์ที่แล้วนะครับตอนนี้เป็นตอมัน ก็มีเสียบ้างนะครับ อ่ะภูระเบิดก็ สองพันบวกลบนะครับผมประมาณนี้ไม่แพงไม่แพง อ่า ไม้ปิ้นไม้ปิ้น ไม้ปิ้นแบบนี้ก็อยู่ประมาณ พันห้าสองพันนะครับผมกำลังดีอ่า ก็ พวกกวักมรกตกวักมรกตก็อยู่ที่ประมาณใบละสามร้อยนะครับผมใบละสามร้อย ใบด่างนะครับใบสามร้อยใบไม่ด่างก็ ร้อยกว่าบาทสองร้อยนะครับผม หรือว่า เงินอะไรมาด่างขาวนะครับแบบแบบนี้ แปลงร่างแล้วก็อยู่ใบประมาณห้าหกร้อยนะครับผมใบห้าหกร้อยกำลังดีนะครับผม แต่ขายจริงๆก็อยู่ที่ประมาณใบสามร้อยสองร้อยนะครับผม ขึ้นอยู่กับว่า ความชอบของใครนะครับผมไม่เท่ากันนะครับราคาก็ขึ้นอยู่กับเราถูกใจไหมใครความสวยงาม ของใครนะครับผมก็ค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับผมไม่มีอะไรแค่ผมอยาก มาอัปเดตราคาว่า แต่ละต้นควรซื้อราคาเท่าไหร่ขายราคาเท่าไหร่นะครับผมถึงจะขายออกได้นะครับเพราะว่า ช่วงนี้คนก็เริ่มกลับไปทำงานแล้วนะครับผมเขาไม่ค่อยมีเวลามาดูต้นไม้นะครับผม ก็เลยทำให้ต้นไม้ราคาลงบ้างนะครับผมที่มันลงก็ไม่แปลกครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันขึ้นไปเยอะ เยอะจนผมตกใจดีกว่า <laughs> อ่ามันไม่สมควรขึ้นไปเยอะขนาดนั้นนะครับผมแต่ก็พอมันขึ้นไปแล้วมันก็มีลงบ้างนะครับผมแต่ ลงขนาดเนี้ยมันก็ยังไม่ได้แบบลงแบบน่าเกลียดนะครับผมผมยัง เข้าใจราคาแบบโอ้สบายใจในราคานี้แบบสบายใจมากนะครับผมอ่า เพราะฉะนั้นท่านที่ทำต้นไม้อยู่อย่าน้อยใจอย่าเสียใจอย่า กลัวที่เห็นต้นไม้ราคาลงจากก่อนหน้านี้นะครับผม <laughs> เพราะฉะนั้น จงเลี้ยงไม้ให้มีความสุขนะครับผม ถ้าเลี้ยงมีความทุกข์ มันไม่สนุกเรานะครับผมโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ผมมาอัปเดตราคาต้นไม้ว่าช่วงนี้ ราคาไม้เป็นยังไงนะครับผมอาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่มีความใกล้เคียง อยากให้ไปเทียบว่าเราควรซื้อดีไหมไม่ซื้อดีไหมนะครับจากราคาที่เขาขายกันนะ วันนี้ก็พูดหอบๆเหนื่อยๆบ้างนะครับผมเพราะว่า เพิ่งกินข้าวมา เหมือนแห้ง <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ